เปิดคลิป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วัน อังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 พี่น้องเบิ่งบรรยากาศคึกคักแต่เช้าพี่น้องเนาะ ว่าบ้านสว่างวัวงามสิพาพี่พาน้องชมไปไล่โตไปสิเปิดราคางัวว่ามื้อนี้งัวราคาสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องจะขยับบ่แนวโน้ม ตามที่บ้านสว่างวัวงาม วิเคราะห์ว่าแนวโน้มจะขึ้นเด้พี่น้องจะขยับขึ้นเพราะฉะนั้นมื้อนี้สิเป็นจังไดรอชมเนาะพี่น้องเนาะไปสิพาชมเปิดราคากับงัวแม่ลูกกับงัวแยกลูกมา ก็ก่อนอื่นก็ฝากได้เด้อพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่นะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามเฮา ผู้ใดอยู่ไสก็คอมเมนต์กันมาพี่น้องทักทายกันมาเด้อ พี่น้องทางสปป.ลาวก็ทักทายมาเป็นจังไดอากาศซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาชมเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่บ่ <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองบ่ <laughs> มาขออนุญาตเอาแม่ลูกก่อน
จ้า
แม่ลูกเพิ่นเปิดเท่าใดแม่ลูกฮึ
เปิดไว้27จ้า
สองตัวนี่โอ้ยพี่น้องแม่บ้านๆแต่ว่าลูกสาวงามพี่น้อง โอ้ลูกเจ้าพริกแดงพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวงามสีแดงสีบ่มีแป้วมีแมงพี่น้องสีงามงามนั่นแม่เพิ่นแม่บ้านๆสีออกกาบไหลสีเม็ดกับเปลือกเหนียว แต่ว่าลูกสาวนี่งามเลยพี่น้องเนาะลูกสาวพริกแดง เพิ่นเปิดไว้ถูกเด้อพี่น้องเนาะเปิดไว้ถูกๆเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เบิ่ง
ไปจูงไปเจ้าจูงไปรถ
สองตัวสองตัวเท่าไหร่เพิ่นหรือเพิ่นเอา
สองโต27,000จ้า
27,000เด้อพี่น้องสองตัว27,000อ่ะ เบิ่งเอารายละเอียดพี่น้องเพิ่นกำลังสนใจ สองตัว27,000นี่พอต่อรองพี่น้องเนาะ อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรนำเพิ่นขออนุญาต
80
080
797
797
8463ค่ะ
8463งัวแม่ลูกแม่บ้านๆแต่ว่าลูกสาวงามพี่น้องลูกสาวพริกแดง27เพิ่นเปิดไว้ราคาพอต่อรองแห้งพี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เนาะขอบคุณหลายๆครับผมมันๆค่อยคือพามาจังซี่ <laughs> มาขออนุญาตแม่เพิ่นสวัสดีครับขออนุญาตครับ
ครับผม
เขาเอิ้นสีมุมเนาะนี่เนาะ
ครับครับ
สีนิ่นๆสีมุมๆพี่น้องแม่บ้านๆเฮาแต่ว่าตนโตดีอ้างดีพี่น้องเป็นตาให้ลูกดี
ท้อง3 เดือน
ท้อง3 เดือนแล้วเด้พี่น้องเบิ่งงัวตัวนี้ท้อง 3 เดือนแล้วมีใบมีเอกสารครบเพิ่นว่าใส่พอได้ไว้คือพอ
มีใบมีหลอดครับ เปิดไว้27
27,000ใส่พอได้ไว้ก่อ
พอได้ละฮะ
โอ้นี่เพิ่นมีเอกสารพี่น้องใส่พอเจ้า HK ตัวนี้ HK 579พี่น้อง
579
TK 579โทษ579พี่น้อง3 เดือนแล้วเพิ่นว่าพี่น้องประกันทองพร้อม 27,000เพิ่นเปิดไว้ท้ายสูง140ได้เด้พี่น้องเบิ่งอ่างเพิ่นน้ำไตดีแต่ว่าสีออกมุมๆแล้วพี่น้องนี่หางยาวพี่น้องแข้งขาดีต้นโตดี27เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่ง อ่ะ พอผ่องง่วงงามจากกุดชุ่มพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรพ่อผ่อง
080
080
720
720
9367
9367พ่อผ่องง่วงงามกุดชุ่มพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ่ะ
พ่อของงัวงามกุดชุ่ม
ขอบคุณหลายๆหมานครับผม งัวใหม่ๆพี่น้องเริ่มเข้าตลาดใหม่โอ้เพิ่นผูกไว้งามหลายเด้พี่น้องคุณแม่สาวงามหลายอยู่เดี๋ยวสิสอบถามรายละเอียดเพิ่นไว้ อ่ะนี่แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยของห้อยสักพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง <laughs> ห้อยสักกำลังกินข้าวจี 15,000 10,000 กับ 5,000พี่น้อง โอเค <laughs> โอ้นั่นแม่ลูกอันนี้แม่สาวหน่อย 10,000 กับ 5,000ของห้อยสักยาวเด้พี่น้องต้นโตดีๆยาวอาลาดแม่สาวหน่อยยังหน่อยอยู่ประมาณ5-6 เดือนพี่น้องประมาณมาเบิ่งบาดนี้แม่ลูกบักใหญ่พี่น้องแม่ซื้อมาโพดพี่น้องเบิ่งตะหนอกแม่เพิ่นต้นโตดีอ้างดีเอาแม่กระท้องแล้วป๊าดพี่น้องแม่กระท้องแล้ว4 เดือนกว่าแล้วเดี๋ยวถ้าเบิ่งลูกแม่เด้เนาะ ลูกแม่พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นสีออกกาบไรแน่แม่สีนวลๆพี่น้องแต่ว่าลูกงามแล้วพี่น้องหนังหนาขาใหญ่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องป๊าด ลูกสาวเพิ่นคือมาใหญ่พี่น้องงามหนาหนังหนาดีแม่เพิ่นกับเบิ่งที่แม่เพิ่นพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ เท่าไหร่ก่อน55 สามหัวใจพี่น้อง2ตัว3หัวใจลูกสาวงามเด้อพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นใหม่ลูกสาวดีดีพี่น้องเบิ่งตะหนอกพี่น้องหลังเปเล่เปเล่ลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นท้องแล้วพี่น้อง ท้องแล้ว55เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง3หัวใจ แม่บักใหญ่พี่น้อง โอ้ย ลูกพ่อใดในท้องเพิ่น โอ้เพิ่นมีเอกสารครบ เจ้ายังก็ล่ะ ที่เอกสารเพิ่นมีครบไปของหอยสักพี่น้อง
หมอนันพี่น้อง
อ๋อของหมอนันนี่เนาะ CY10160 พี่น้อง CY หน่อย CY160 เพิ่นมีใบมีเอกสารครบพี่น้องอุ้ยอ่อนซ่อนแม่เพิ่นจ่ายลูกพี่น้อง4 เดือนกว่าเลยพี่น้องพูดอ่ะ55เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่ลูกงามตัวท้อง เบิ่งท้ายลูกเพิ่นอีกพี่น้องป้าลูกเพิ่นคือมางามจ่ายลูกงามเนาะ จ่ายลูกงามงามพี่น้องเบิ่งติล่ะการจ่ายลูกเพิ่นงามหนาหนังหนาขาใหญ่สุดยอดเลยพี่น้องป้าโธ่55เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยซักได้อ้าวหอยซักขออนุญาตเบอร์โทรจินไปนำ
063
063
145 7201
145 7201แม่นบ่พ่อสักบ้านน้องต่อได้แม่ลูกโคมงามๆมาฝากพี่ตอนน้องงามของเพิ่นอีหลีเด้อพี่น้องพูดอ่ะ55เพิ่นเปิดไว้3หัวใจลูกเห็นแล้วตัวหนึ่งในท้องเพิ่น4 เดือนกว่าแล้วใส่เจ้า CY 160 CY หน่อยไว้อ่ะ มันมาเด้อพ่อสัก งามพี่น้องงัวงามทางพี่หลายพี่น้องพูดอ่ะ งัวงามหลายหลายไปเบิ่งของพ่อผ่องต่อพ่อผ่องงัวงามรถกับกำลังเข้ามาพี่น้องพูดอ่ะรถก็หลายอ่ะ อู้ พูดอ่ะ มาเบิ่งพ่อผ่องได้งัวงามมาอีกป้าโธ่ เพิ่นกำลังเข้ามาพี่น้อง แม่ลูกบ่นี่ป้าดแม่ลูกบักใหญ่ของพ่อผ่องพี่น้องพ่อผ่องงัวงาม ลูกสาวงามลูกสาวงามงามพี่น้องตนโตดีดีพุ่นอ่ะ ย่าหวานหลาดท้ายสูง135ได้ลูกสาวเพิ่นแม่เพิ่นโครงสร้างใหญ่พี่น้องแม่เพิ่นเป็นงัว บามันใหญ่เลยพี่น้องโครงสร้างบักใหญ่เลยแยกลูกก็ได้แยกถ้าแยกตัวนี้เท่าไหร่
ถามหาครับ
แม่ล่ะ
แม่บอกแม่ก็45
45 35แม่ท้องแล้วเด้เนาะ ท้องแล้วแม่ท้องแล้วพี่น้อง45ถ้าลูกนี่35พี่น้องลูกบ่น้อยที่พี่น้อง ยาวๆไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้สบายเลยของพ่อผ่องงัวงามเพิ่นพี่น้องปาดแม่บักใหญ่โครงสร้างบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ สุดยอดสุดยอดของเพิ่นพูดอ่ะพี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ
ก็สองคืนแล้วไป
พ่อผ่องได้มาพี่น้องแม่บักใหญ่
ผมละเจ๊
<laughs> ไป เอาทบทวนเบอร์โทรพ่อผ่อง
080 ครับ
080
720
720
9367
9367พ่อผ่องวัวงามกุดชุม
กุดชุ่มครับ
แม่ลูกลูกแม่แยกกัน39 35กับ45อ้าวลูกเพิ่นอ้าวขอบคุณหลายๆครับหมาเด้อครับผม
ลูกพร้อมเป็นแม่นยังบ่ได้แขวครับ
โอ้เนาะ ลูกงามงามสวัสดีครับจันเจ้า
ครับสวัสดีครับ
มันท้องซะบ่
บ่ได้งัวหน่อย
โอ้งัวหน่อยอยู่
งัวหน่อยงัวหน่อย
โอ้ยสีมาคือโพดแต่พี่น้องบาดเบิ่ง
ปล่อยบ่มีหมองนั่นดอกแม่นเบิดเลย
บ่มีบอลแป้วบอลแม่งเนาะ
บ่มีมันเปลวแม่นเลย
ต้นโตดีดีพี่น้องเบิ่งที่ละแข้งขานั่งเอกเพิ่นน้ำไต้กระชับดีต้นโตดีของจันเจ้าเพิ่นได้มามื้อนี้หางดีพี่น้อง
นางเอกตัว โอ้ปานยังโอ้วันนี้ ลงกลมจำกันได้นะ
ต้นโตเพิ่นแต่งเขาแต่งหยังมาเรียบร้อยเบิ่งเครื่องดำพี่น้องงามหนังหนาขาใหญ่ต้นโตดีดีเนื้อหนังดี
ครับ
สุดยอดสุดยอดโอ้ยพี่น้อง
แม่ลูกตัวนี้เอามาเมื่อนั้นน่ะแม่ลูกผม
งามของเพิ่นท้ายสูง 135ได้เหลี่ยมโตเขาเอิ้นเหลี่ยมโตจัดพี่น้องเหลี่ยมโตสุดยอด
แม่มาในนี่พ่อหมอถืออยู่นี่
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้39ครับ
39เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ย39งามของเพิ่นอีหลีเด้อพี่น้อง
มันจะว่าเนี่ย
ลูกพ่อใดก่อ ลูก
เขาว่าลูกกัน นี่ยัง
แต่ว่างามเนาะ
68 68 69เขาว่า
68 69 คัน
เอา 69 เลยเขา
68มันซ้ำหนึ่ง69คักกว่าเก่าแล้วว่า
เอา 69เลยมันจะเก็บ
<laughs> จันเจ้าเพิ่นว่ามันเสียดายแต่ว่ามีเขา คันมีเขามันสิเป็นจังไดคันมีเขา
เพิ่นกินเพิ่นจูดไว้แล้ว
โอ้
แม่นอยู่
<laughs> คันมีเขามันสิสากลากดอกเพิ่นว่ามันสิคือ
ว่าหัวรถตัวฮะ
<laughs> งัวหัวโลน
39น้อง39
39เพิ่นเปิดไว้แต่ว่าต้นโตดีดีเนาะ
ถือปันน้ำตะกี้120,000มันลงแล้ว
โอ้ยเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องอ้าวขออนุญาตจันเจ้าเบอร์โทร
084 961
084 961
8419
8419 จันเจ้ากุดชุมพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม
ติดต่อครับจันเจ้าเลยครับ โอเคครับ
มาพอเดชาบาดนี้พอเดชาได้แม่สาวมา แม่สาว ต้นโตที่ดีของพอเดชาพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แต่งเขาพี่น้องต้นโตดีท้ายสูง135ได้สีสันเป็นสีเม็ดข้าวเปลือกเหนียวแน่พี่น้องแต่ว่าโตหนาล่ะพี่น้องเหลี่ยมโตดีดี พอเดชาเปิดเท่าไหร่ 30,000 30,000ซื่อๆได้พี่น้องนี่ ยาวหนังดีเนาะหนังดีดีพี่น้อง30,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้เลยพี่น้องงัวมันแน่นจะได้ทายไกลบ่ได้ทายไกลๆแต่ว่าต้นโตดีเนาะ30,000ซื่อๆเนาะพอเดชาเนาะ
30,000ต่อรอง
โอ้ยพี่น้องต่อรองได้อีกเพิ่นว่าเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรพอเดชา
084
084
4740
เท่าไหร่ก่อน
084
084
4740
4740
782
782พอเดชาบ้านบากหัวค่ำเฮาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ 3,000 ซื่อๆเด้ออ๋อ 30,000 ซื่อๆพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้องัวหลายเนาะงัวหลายหลาย ได้ขายแล้วบ่ไอ้ค่ำตัวนี้ บ่ยังอยู่บ่ แม่โครงสร้างบักใหญ่ของห้อยค่ำพี่น้องท้องแล้วเนาะนี่เนาะ
บ่ท้องครับ
เฮ้อบ่ท้องบ่
วานท้องครับ
โอ้บ่ทันท้องว่าซั่นพี่น้อง
แต่ว่าสมแล้วครับ
ผสมแล้ว ยังบ่ทันได้ตรวจเพิ่นว่าเปิดเท่าใดครับ25เปิดไว้ 25,000 ใหญ่ที่พี่น้องท้ายสูง145ได้พุ่นมาเบิ่งทางถ่ายเพิ่นขออนุญาตทางถ่าย โอ้ยใหญ่อีหลีพี่น้องพูดอ่ะ ต้นโตใหญ่โครงสร้างดีสีสันดีพี่น้องน้ำไตเบิ่งเอาพี่น้องสายหูกระทบแน่พี่น้อง25ได้ไหมบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ โอ้ยสุดยอดสุดยอดเพิ่นเปิดไว้ ห้อยข้ามบ้านโน่นคอได้มาฝากพี่ตอนน้อง กับตัวนี้คู่โคมนี่อีกโคมหนึ่งเนาะของเพิ่นเนาะเมื่อหันทายทำไปแล้วโคมนี่ เพิ่นเปิดไว้27 2ตัว27ตัวเดียว25แต่มันโค้งสร้างใหญ่พี่น้องถ่ายสูงบักใหญ่เลยพี่น้องเอาขออนุญาตทบทวนเบอร์โทรห้อยคำอีกตัวหนึ่ง
080
080
97
เท่าไหร่ก่อน
797
797
8463
8463พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยคำในโตบักใหญ่พี่น้อง25เพิ่นเปิดไว้เอาไปรุ่นเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม งัวหลายพี่น้องมื้อนี้งัวหลายแฮง ไป เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวมื้อนี้ หลายอีหลี มาเบิ่งหอยไอติมพี่น้องบัดโอ้ยหอยไอติมสวัสดีครับ ป้าดหอยไอติมได้มากพี่น้องสองแม่บักใหญ่แม่นบ่โอ้ยบ่แม่นแม่เดียวแม่เดียว <laughs> เห็นตัวนั้นของเพิ่นแม่เดียวใหญ่พี่น้องโครงสร้างดีวันเต็มปานใดเพิ่นได้ลูกมาแล้วบ่เฮ้อนี่
ได้ลูกนึงแล้วครับ
โอ้ลูกหนึงแล้วเด้พี่น้องโครงสร้างดีท้ายสูง145ได้เครื่องดำ อ๋อลูกสองเพิ่นทับไว้แล้วลูกท้องสองในท้องทับไว้แล้วพี่น้อง เป็น สายพัฒนา แม่พันธุ์แม่คอกแม่ข่ายน้ำไตดีพี่น้องหางยาวเล็บดีเบิดพี่น้องเพิ่นทับไว้แล้วใส่พอได้ไว้ห้อยไอติม
ใจอเมริกา779
เจ้าอเมริกา779พี่น้องพูดอะพี่น้องใหญ่ยาวงามเอาไปรุ่นเอาพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าไหร่เนาะ
เปิดไว้29,000 บาท
29,000ป้าดงัวแม่บักใหญ่29,000พี่น้องฟังราคางัวเหี่ยวละห้อยไอติมมันคักๆ 29,000เนาะโอเคขออนุญาตเบอร์โทรห้อยไอติม
062 ครับ
062
532
532
7832
7832ห้อยไอติม เสนางคณิคมอำนาจเจริญเพิ่นได้แม่พันธุ์บักใหญ่มากพี่น้องพูดอะท้องแล้วเอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่า29ราคาแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมาหน่อยไอติม ผมต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
งัวเนื้อผู้ใดอยากหาใช้งาน
ห้อยมากได้จังไดมากมื้อนี้ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อุ้ยงัวห้อยมากสายเนื้อ
สายเนื้อครับ คุณครับม้วนหนึ่ง แม่ลูกครับ
โอ้นั่นแม่ลูกเดี๋ยวเอาสายเนื้อห้อยมาก่อน2ตัวเนาะ
แม่นครับ
2ตัวเปิดเป็นโคมหรือเปิดเป็นแยกแยกก็ได้
เปิดเป็นโค้มก็ได้ครับ
โอ้ถ้าโคมนี่
เป็นโค้มนี่ 32ครับ
32ตัวนี่
ครับผม
ป้าดพี่น้องงัวใหญ่32เพิ่นว่าป้าด2ตัวเทิงใหญ่เทิงงาม
สิฮอดนี่
ป้าดอีกแม่หนึงเพิ่นน่ะพี่น้องป้าดโธ่32พี่น้อง บ่อนแม่น้อยเด้พี่น้องแม่ใหญ่2ตัวยาวอาลาดเนื้อหนังมังสาบ่ต้องห่วงพี่น้องพูดอ่ะ2ตัวแต่ว่าสีเดียวกันพี่น้องสีออกกาบไหลสีออกนวลๆพี่น้องพูดอ่ะ2แม่บักใหญ่ ห้อยมากเพิ่นเอาไว้32เพิ่นว่า2ตัว32เด้พี่น้องบ่ธรรมดาราคางัวห้อยมากป้าโธ่ มันในบ่ช่วงนี้ห้อยไอติมโอเคเนาะอ้าว32เนาะห้อยมากเนาะ
ครับผม
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรก่อน
098
098
561
561
3465
3465 2ตัวเพิ่นขายใส่กัน
นะครับแม่สาวครับแม่ลูกแม่สาวน่ะ16
32 ป้าโธ่เดี๋ยวไปเบิ่งแม่สาว16เนาะแม่สาวเนาะ
ครับ แม่ลูกอัน27
27 16กับ27อ้าวไปขออนุญาตเบอร์โทรนี่เนาะ
แม่พ่อ ครับผมท่าน
โอเคได้เอามาเบิ่งเพิ่นผูกไว้เพิ่นจูงไว้พี่น้องนี่16พี่น้อง อุ้ยแม่สาวสีนวลๆตะวันเหลี่ยมโตดีพี่น้องเหลี่ยมโตดีสูงประมาณ135ได้เครื่องดำหางยาวเกือบลากดินแข้งขาดีพี่น้อง16ได้หอยมากเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง10,000 กับ 6,000เบิ่งพี่เอา ตะวันสีออกกาบไหลสีนวลๆพี่น้องเบิ่งแข้งขาดีเบิดพี่น้อง10,000 กับ 6,000มาเบิ่งแม่ลูกพี่น้องบ้านอุ้ยลูกเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวเด้พี่น้องลูกสาวงามตนโตดีเหลี่ยมโตดีลูกพ่อดังสายพัฒนาแล้วลูกสาวเพิ่นพี่น้องแม่ออกสีเท่าโบสพี่น้องแม่โบสโครงสร้างดีสูง145ได้อันแม่สายโครงสร้าง ลูกสายพัฒนามาแล้วพี่น้องใส่บามันไว้แล้ว สองอย่างก็เพิ่นเปิดไว้มึงหันเพิ่นบอกอยู่
27บ่
27เนาะเพิ่นเปิดไว้เพิ่นก็บอกอยู่กันลืม27กับ16ของหอยมากผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยมาก ลุ่มผูกได้นะขอบคุณหลายๆเด้อมันๆครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้องโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ของหอยมากเด้อพี่น้อง ย่างต่อพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศอ่ะ เพิ่นกำลังต่อรองกันแม่สาวหน่อยขออนุญาตครับ
ครับผม
แม่สาวหน่อยเนาะมาคือแขนเธอ
ครับ แม่นครับลูก 31ครับใบเกิดก็มี
แขนเจ้าก็พี่น้องบื้อ ลูก KF31 มีใบเกิดนำมีเอกสารครบเรียบร้อยน้ำไตงามๆอุ้ยกำลังสิเข้าปี
ครับ เข้า ปีครับ ครับผม
เพิ่นบ่ได้แต่งเขาเนาะแต่ว่าเหลี่ยมโตดีพี่น้องเหลี่ยมโตดีหนังดีพี่น้องกำลังไปแต่งเขาได้เลยนี่เนาะ
ครับย่างครับไปแต่งเขาได้ครับผม ครับ
ใส่เขาใส่คุ้มเข้าไปเป็นงัวงามไปเลยเพิ่นว่าเปิดเท่าใดลูก
ครับผม 27ครับส่งฟรี
27,000ส่งฟรี100โล
ครับผม
รัศมี100โลเพิ่นส่งฟรีเลย27ได้พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้ สายพัฒนางัวงามดี
ครับลูก 31ครับใบหลอดครบ
ลูก KF31 มีเอกสารครบเรียบร้อย
ครับ
27,000เอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
099
099
832
832
1692ครับ
1692ขออนุญาต เพิ่นมาจากไสก่อน
อำนาจเจริญครับหัวตะพานครับ
อำนาจเจริญเนาะหัวตะพานอำนาจเจริญพี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆหมาเด้อลูก27พี่น้องเพิ่นเปิดไว้งามของเพิ่นเป็นตาสื่อของเพิ่นอยู่พี่น้องอ่ะย่างต่อบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะงัวหลายพี่น้องคือคักพุ่นอ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศคือคักแห้ง อันนี้โซนนอกเด้พี่น้องบ่ทันเข้าโซนในยังโซนนอกอยู่ผมบ่ทันได้เข้าไปโซนในยังหลายเลยพี่น้องยังแน่นน่ะทางพี่เพิ่นผูกไว้เพิ่นจูงไว้พี่น้องมาเบิ่งมาขออนุญาตเพิ่นงัวงามอ่ะมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศคึกคักอีหลีพี่น้องตาเช้ามื้อนี้ เบิ่ง หลาย แต่ว่ารถก็เข้ามาหลายพี่น้องเนาะรถเข้ามาหลายหลาย ขอทางเพิ่น <laughs> มันตื่น อ้าวรถเข้ามาพี่น้องพุ่นน่ะรถเข้ามากำลังเข้ามาหลายพี่น้อง เบิ่ง แน่นมื้อนี้พี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดงัวมื้อนี้ผู้ใดสนใจงัวเอาไปเลี้ยงช่วงนี้ยังบ่ทัน ราคาก็ยังพอซื้อไปเลี้ยงพี่น้องยังพอไปพอมาเพราะฉะนั้นให้ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อให้ฟ้าว เพิ่นคือเลือกไปไกลเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับเงือกไปซ้ายห้อยแจ็คได้มาจังใดสองแม่สาว
ครับนั่น
อุ้ยได้มาหลายครับบ่
ครับมีแต่
ใส่ล่ะลูกพี่ไปใส่ล่ะโอ้พุ่นห้อยลีก็อยู่หั่น
ตัวหนึ่งน้ำพ่อตัวจุงมาไหนวะ
โอ้บ่ งัวงามเอาขออนุญาตเอาตัวไกลๆนี่ก่อนอันนี้แม่แยกลูกมาบ่นี่
แม่ลูกครับนี่ครับ
เอาดิบ่แม่ลูกโอ้แม่ลูกพี่น้องลูกกับลูกสาว
ครับผม
ลูกกับลูกสาวพี่น้องแม่บักใหญ่เบิ่งโครงสร้างแม่เพิ่นพี่น้องเบิ่งโครงสร้างแม่เพิ่นนมสีเต้าน้ำไตดีโครงสร้างบักใหญ่ห้อยแจกบานขัดได้ใหญ่เพิ่นได้มาพี่น้องพูดอ่ะแม่ลูกลูกแม่พร้อมเด้พี่น้องแต่ว่าแม่โครงสร้างใหญ่ เบิ่งลูกเพิ่น ลูกสาวเพิ่นบักใหญ่พี่น้องแม่เพิ่นทันท้องหรือบ่ห้อยแจก แม่
ตัวนี้เพิ่งผสมครับแต่ว่าโคมนั่นแม่ท้องแล้วครับ
โอ้เพิ่งผสม โอ้ต้นโคมนั่นท้องแล้ว
แม่นครับผมตรวจ
โคมนี่เปิดเท่าไหร่นี่
49ครับ
49ลูกบักใหญ่เด้พี่น้องบ่ลูกน้อยเด้ป้าลูก KF68
68 ครับ เป็นปีกระตอดกำลังเซา
มันเป็นขี้กระตอดซื่อๆเนาะเอาไปรักษา KF68 เด้พี่น้องโตบักใหญ่
รุดออกหลายเลยครับผมฉีดยา
โอ้หลุดออกหลายแล้วเพิ่นว่าต้นโตดีดีพี่น้อง ต้นโตดีแข้งขาดีลูก KF68 แม่หัวตาใส่ไว้พี่น้องบ่ทันประกันโอ้แต่ว่าลูกสาวเพิ่นงามใจลูกงามพี่น้อง โคมนี่เปิด
49
49เด้พี่น้องป้าโธ่ห้อยแจ็คไปได้มาเบิ่งอีกโคมหนึง นี่ลูกสาวคือกันพี่น้องลูกสาวคือกันพูดอ่ะต้นโตเหลี่ยมโตดีแม่เพิ่นท้องแล้วประกันพร้อมตัวนี้แม่สูงถ่ายสูง145ได้พี่น้องแม่บักใหญ่พูดอ่ะ พูดอ่ะลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงาม โคมนี่เปิดเท่าไหร่ห้อยแจ็ค
49กันครับ
49คือกันโคมเดียวกัน ราคาเดียวกันแม่ใหญ่อันใส่พอได้ไหวหอยลิโออาปาเช่เจ้าอาปาเช่บักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะเจ้าอาปาเช่พอดังใส่ไว้ประกันพร้อมแต่ว่าลูกสาวก็งามแล้วการจ่ายลูกพี่น้อง49คือกันโคบนั่นก็49เอาเบอร์โทรหอยลินี่เนาะ เอา หอยละลักลืมอ้าวเบอร์โทรหอยแจ็ค
093
093
383
383
2906ครับ
2906อุ้ยอ่อนซ่อนราคางัวพี่น้องลูกสาวงามเนาะ
ครับผม
อุ้ยเค68บ่ธรรมดาเบิ่งไทยเนาะ
ลูก 68 ครับ
สุดยอดสุดยอดแม่จ่ายลูกงามแล้วก็ใส่ไว้แล้วเอาไปรุ่นเอาแต่ว่าตัวนี้แม่ประกันทองแล้วเจ้าอาปาเช่ในทอง ลูกสาวก็งามพี่น้อง49ราคาเท่ากันเอาขอบคุณหลายๆมัน ย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ มาเบิ่ง หอยพร สวัสดีครับอ่ะ เพิ่นสนอยู่เอาล่องเพื่อให้เพิ่นเบิ่งกันนะ นี่เพิ่นกำลังสนเอาเพิ่นย่างไปล่ะแม่สาวเนาะ
แม่สาว
บ่ทันท้องเนาะ
ยังครับ
แต่ว่าต้นโตที่ดียาวอาหลาดพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่ายาวง่วงยาวน้ำไตกระชับกระชับมากเลยน้ำไตพี่น้องแข้งขาดีเล็บนางฟ้า ต้นโตดี พ่อผสมเนาะ
ครับ
พ่อผสมเด้
พร้อม
หัวหอยพรเพิ่นได้มามื้อนี้อุ้ยเครื่องดำต้นโตดีสูง145ได้ความสูงเพิ่นตะนอกตั้งตรงขาหน้าหน้าตาต้นโตสดๆอยู่พี่น้อง พร้อมผสมเปิดเท่าใดบาทนี่
27
27พี่น้อง27,000ในเครื่องดำพี่น้องหางงาม27,000แม่บักใหญ่พี่น้องอุ้ยเพิ่นได้มามื้อนี้เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
093
093
476
476
3976
3976ห้อยพรจากกุดชุ่มอากะกุดชุ่มเนาะจากกุดชุ่มเพิ่นได้มาแม่สาวบักใหญ่พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมานครับผมโอ้ยตื่นงัวตื่นงัว
ครับ
งัวหลายเด้พี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวหลายหลายแม่สายเท่าพี่น้องโอ้ยขออนุญาตครับผม แม่พันธุ์สายเท่าพี่น้อง
เออ
ท้องอยู่บ่ฮึ
บ่
บ่ทันท้องเนาะ เบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องมาคือโพดแต่สายเท่าบามันสายพัฒนาแต่ว่าสายสีเท่าพี่น้องเบิ่งแต่นอกเพิ่นเนื้อหนังเพิ่นพี่น้องพูดอะแม่บักใหญ่แข้งขาดีดีพี่น้องบ่ทันท้องเพิ่นแยกลูกมา แยกลูกเด้เนาะ
แยกลูก
ได้ลูกจักโตเหรอฮึ
ได้ลูกตัวเดียว
ว่าแต่ได้ลูกตัวเดียวเด้พี่น้องสดๆอยู่เอาไปใส่พอแดงนี่แดงจึงครึ่งได้เบิ่งมันโบดพี่น้อง
แมน โอ้แดงดีแห้งลูกเพิ่น
ว่าโบดแดงดีลูกเพิ่นนี่เพราะว่าแม่เพิ่นโบดท้ายสูง155บวกเปิดเท่าใดแม่นี่
เปิดไอ้ 30,000
30,000 กับ 1,000 ป้าโธ่31,000ยังต่อได้พี่น้องสายโบดบักใหญ่พี่น้อง
ต่อได้
เอาไปใส่พอแดงนี่แดงจึงครึ่งในงัวแนวนี่พี่น้องเพราะว่ามันโบดเต็มพิกัด30,000 กับ 1,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอู้สุดยอดสุดยอดอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
088
088
082
082
8355
8355เพิ่นมาจาก
ยโสนี่
ยโสเฮานี่ล่ะเพิ่นว่าพี่น้องอุ้ยงามของเพิ่นพี่น้อง31เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะ
แม่น
30,000 กับ 1,000เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับครับ
ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายกัน งัวหลายพี่น้องเบิ่งติละพี่น้องอุ้ยเบิ่งงัว สุดยอดสุดยอดงัวมื้อนี้พี่น้องบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามพร้อมกับเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้รับฟังว่าราคางัวช่วงนี้อาทิตย์นี้เป็นจังไดพี่น้อง เบิ่งแนวโน้มเป็นจังไดวิเคราะห์เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อวิเคราะห์ซอยกันผู้ใดอยู่จังหวัดใดอยู่ทุกโซนใดก็ทักทายกันมาเด้อพี่น้องเนาะทักทายกันมาเว้าพูดจากันแล้วก็ให้กำลังใจแน่พี่น้องเนาะซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกับพ่อพี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ